สวัสดีค่ะ แม่กับน้องตั๋วเองนะคะ วันนี้พวกเรามาเที่ยวที่ชลบุรีศรีราชากัน พวกเราแวะมาที่สวนสัตว์เขาเขียว แล้วก็มีแผนว่าจะดูหมูเด้งกันนะคะ เราจะได้ดูหมูเด้งกันไหม ตามไปชมกันได้เลยค่ะ
โอ้โอ้
พวกเราก็กำลังเดินมาดูเพนกวินกันนะคะ วันนี้มาไม่ทันดูโชว์ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูเพนกวินกัน ตรงนี้ก็จะเป็นสวนลานกว้างเลยนะคะ ตรงนี้ ก่อนไปดูเพนกวินเราแวะมาดูเต่ากันนะคะ เขาก็ชวนรู้จักรักเต่าด้วย มีสัตว์เลื้อยคลานต่างๆด้วยนะคะ เราจะมาดูเต่านี้กัน มีสัตว์เลื้อยคลานมีงูด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีโชว์สัตว์เลื้อยคลานนะคะ มีงูด้วยนะ นี่สีดำเลย สีดำเลื่อมเลย ตรงนี้นะคะ ก็มีโชว์สัตว์เลื้อยคลาน มีพวกงู นะคะ แล้วก็มีจระเข้ด้วย ตรงนี้ มีกิ้งก่าด้วยนะคะ กิ้งก่าเครา นี่มีเครา เป็นแผงคอเลย ตรงนี้ก็คือเตกูแดงนะคะ แอบนอนอยู่ตรงนี้เลย เตกูแดง เตกูแดง แอบนอนอยู่บนบนพื้นนะคะ ก็มีงูเหลือมแอบนอนอยู่นะคะ แล้วก็ริมทางระหว่างเดินไปดูเพนกวินก็เจอลิงเจ๊ยกๆด้วยนะคะกำลังเกาอยู่เลย ลิงเจ๊ยกๆนะคะ น้องกำลังอายอยู่นะคะ เกาตูดอยู่
กระตูดมันตูด
เราก็เข้ามาในซุ้มเพนกวินกันอีกแล้วนะคะ เพนกวินมาโชว์ตัว ตรงนี้เลยนะคะกำลังเดินมาเลยนะคะ กำลังเดินมาหาน้องตั๋วเลยนะคะ เพนกวิน ก็มีน้องเพนกวินมาเล่นตรงกระจกด้วยนะคะ แล้วก็มีเด็กๆมาเล่นกันตรงกระจกนะคะ นี่น่ารักมากเลย พ่อกับน้องตั๋วก็กำลังดูเพนกวินกันอยู่นะคะ มาเล่นด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ข้างในก็จะเป็นเหมือนจำลองขั้วโลกนะคะ มีนกเพนกวินเต็มเลย แล้วก็จะมีโชว์ตัวตอนสิบโมงกับบ่ายสองเลยนะคะ นี่จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เราแวะมาร้านของฝากกันนะคะ เราก็ได้หมวกมาด้วยนะคะ
<laughs> หมวกฟลามิงโก
เข้ากับแม่เลยหมวกฟลามิงโก้ค่ะ นี่โชว์ตรงนี้ก็คือสวนฮิปโปโปเตมัสนะคะ ที่เราเคยมาถ่ายคลิปกันตรงนี้เป็นสวนลานกว้างเลยนะคะ นี่สวนลานกว้างเลยแล้วก็จะเดินไปชมกัน
นู่นไงนู่นไงเห็นปะ สองตัว
อ๋อมี ฮิปโปตัวใหญ่ด้วยสีแดงๆที่อยู่ในบ่อนะคะ
อยู่ในโบ
นี่เดี๋ยวซูมให้ดู นี่อันนี้นะคะอยู่ในบ่อสีแดงเลย ไปค่ะ ตรงนี้ก็มีคาปิบาร่าด้วยนะคะ ที่กำลังแช่น้ำอยู่
ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ตรงนี้เลยนะคะ คาปินะคะ
ก็ดูมันแช่น้ำ
คาปิ
ชิลจัด
คาปิบาร่า คาปิบาร่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ที่ชอบแช่น้ำ
หมามะพร้าว
หมามะพร้าวหรือ หรืออะไรนะกะปิปลาร้านี่เลยนะคะ
ปีปลา
วันนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะทันสล็อตไหมนะคะ เพราะครั้งที่แล้วที่เรามาคือสล็อตกำลังหลับอยู่เลยนะคะ เราก็มาดูคุณแฟชนะคะ ที่นอนหลับอยู่ในบ้านนะคะ เหมือนเดิมเลยครั้งที่แล้วก็เหมือนหลับอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็นอนอยู่ในบ้านเหมือนกันนะคะ ตัวสล็อต ตัวสล็อตสองนิ้วนะคะ
คือซอสแอฟริกา
นี่ ก็กำลังนอนอยู่อากาศเย็นๆพอดีเลยนะคะ
ความเสี่ยงสูญพันธุ์น้อยด้วย
ตรงนี้เราก็เดินมาที่สวนฮิปโปแล้วนะคะ นี่เราเดินมาที่เราเคยมาดูแม่มาลิกันตอนนั้นเลย
ใช่แล้วแต่ฮิปโปก็เยอะนะนี่
มีลิงแอบอยู่ด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังลิงนิดนึงเพราะลิงมันอาจจะแย่งของเรา ได้นะคะ เรารีบเดินกันดีกว่าตรงนี้ มีฮิปโปแอบนอนอยู่ในน้ำด้วย ตรงนู้นเลย สีแดงๆนะคะ ตัวใหญ่ด้วยนะคะ นี่ วันนี้ก็ค่อนข้างจะอากาศดีเลย มีลมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีฮิปโปสองตัวค่ะ ตรงนี้ฮิปโปนอนในน้ำอยู่สองตัวตัวใหญ่เลยนะคะ
ตัวเริ่มเลย
ตัวเบอเริ่มเลย นี่นะคะ ตัวใหญ่เกินกว่าที่เราคิดเอาไว้นะคะ นี่ลืมตาปิบๆนิดนึงด้วยกำลังว่ายน้ำอยู่เหมือน
ว่ายน้ำอยู่ ไปดูไปดูหมูเด้งกัน
ฮิปโปโปเตมัส
อ่ะ
หือหมาหือหมาใช่ไหม
มันเดินตาม
ไปแล้วไปแล้วแล้วเหมือนปลาวาฬเลยนะคะ
เสียงมือถือร่วงจังเลยลูก
ฮิปโปโปเตมเตมัสในที่สุดเราก็ได้เจอแล้วนะคะ นี่กำลังนอนอยู่เลย
เห็นมาลูกมาพ่ออุ้ม
น้ำตก มีมีน้ำตก
ตกด้วยไป
นี่นะคะ ก็เป็นลูกฮิปโป
มันไม่สวบแล้วอ่ะ
ที่กำลังนอนอยู่นะคะ
มันนอน
นู่นไง นู่นไงหมูเด้งหมูเด้งไม่เด้งเลยกำลังนอนอยู่ ถ่ายจากมุมนี้ก็แอบเห็นหมูเด้งนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวลองซูมไปปรึดหนึ่งนะคะ
ได้กลิ่นขี้ปุ๊
นี่กำลังนอนอยู่นะคะ
กินเหม็น
มีน้ำตกด้วยค่ะ มีน้ำตกให้นอนสบายเลย ในที่สุดนะคะ พวกเราก็ได้เจอหมูเด้งกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปดูสัตว์อื่นๆกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงโซนสัตว์แอฟริกากันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมียีราฟด้วยแต่ว่าอากาศก็จะเริ่มร้อนนิดนึงค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นโซนสัตว์แอฟริกานะคะ มีนกกระจอกเทศด้วย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอยู่ตรงนู้นนะ และพวกเราก็ได้เจอยีราฟด้วยนะคะ ยีราฟนู่นไงคะ แอบอยู่นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู แอบอยู่ใต้ต้นไม้ ยีราฟคอ ยีราฟคอยาวเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นยีราฟนะคะ ที่แอบอยู่ใต้ต้นไม้ ตรงนี้ ก็เป็นโซนสัตว์แอฟริกา แล้วก็มีนกกระจอกเทศ แล้วก็มีอาสัตว์คล้ายๆกวางตัวที่มีขนหน่อยนะคะ ยืนหลบแดดกันอยู่เนาะ น้องตั๋วก็ทานไอติมแตงโมกับพ่อนะคะ เติมพลังนิดนึง เพิ่มความสดชื่นนิดนึงนะคะไปไปดูฟลามิงโก้กันลูกต้องไปทางนู้น
อุ้ย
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 In the forest, green and bright, Beneath the shining morning light, kids so brave they start to roam, adventure calling far from home.
Animals and trees they meet, journey on with happy feet, learning as they go along, singing nature's sweetest song. Brave kids in the forest tall, learning lessons big and small,
นี่นะคะเหมือนอยู่กันเป็นฝูงเลยนะคะ
with a smile and courage strong.
ตัวนี้ก็ จะมีเขา เล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะคะจะอยู่รวมกันเป็นฝูงแบบนี้เลย
Join us as we sing along.
แล้วเราก็
เฮ้ยมันมีแกะสลักมนุษย์หินด้วยนะ แล้วก็มีรัง
ลอดซุ้มหิน
Every bird and buzzing bee
หมาล่าด้วย รังหมาล่าอย่างเยอะ
teaches them so happily.
นี่เราลอดซุ้มหินกันนะคะ
Nature's secrets wild and free, hidden wonders come and see.
แล้วก็มี ตัวเหมือนมนุษย์ หินที่เขียนสีไว้ด้วยนะคะ
Twinkling stars and moonlight glow,
โน และที่เรา ตื่นตาตื่นใจนะคะ
guide them where they need to go.
ก็คือแรดขาว ค่ะ
Hand in hand they face the night,
แทนแทนแทนแท นกำลังนอนอยู่เลย
hearts so pure, their spirits bright.
นะคะ แล้วก็มีนกมาเกาะด้วย ตัวใหญ่มากเลย
Climbing hills and crossing streams,
นี่ตัวนี้
ทักทายหน่อยทักทาย
sharing laughter, sharing dreams.
ตัวใหญ่มาก มีล้อด้วย ตัวใหญ่
Knowledge growing every day.
โอ้ หูมันกระพือด้วย
In the forest they will
ตัวใหญ่ดีเนาะ
อ่าตัวใหญ่มาก
stay.
และเราก็ได้เจอกับนกฟลามิงโก้นะคะ ที่น้องตั๋วชอบเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้นี่เอง นี่เต็มเลยนะคะ
Brave kids in the forest tall,
กำลังกินน้ำกันอยู่เลยนะ
learning lessons big and small.
มันเดินกันเป็นขบ
บรรดานกฟลามิงโก้
With a smile and courage strong,
กำลังยืนกินน้ำกันอยู่นะคะ
join us as we sing along.
เสียงคล้ายๆห่านเลยนะคะ
เออเสียงคล้ายๆห่านเลย
Every bird and buzzing bee
เฮ้ยขี้ มันขี้โชว์
teaches them so happily.
กำลัง ยืนในน้ำแล้วก็หา
Nature's secrets wild and free,
อะไรกินอยู่ด้วยนะคะ
hidden wonders come and
ยืดหู
ตัวนี้ก็ส่งเสียงร้องแล้วก็
see. Twinkling stars and moonlight glow,
ยืนสูงๆกันเลยนะคะ
guide them where they need to go.
เล่นน้ำกันน่ารักมากเลย
Hand in hand they face the night,
ตัวสีชมพู อ่อนๆนะคะ
hearts so pure, their spirits bright.
บ๊ายบายบ๊ายบายตรงนี้เราก็มาอยู่โซนมาดากัสการ์ค่ะมีเกาะ
Climbing hills and crossing streams, sharing laughter, sharing dreams,
ลีเมอร์หางแหวนด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะจะเจอไหมนะ
knowledge growing every day.
อึช
In the forest they will stay.
นู่นไงลีเมอร์ที่ หางลายสีขาวสีดำนะคะ
They will stay, will stay.
ตรงนู้นเลย เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นู่นลีเมอร์หางแหวนที่กำลังห้อยโหนกันอยู่
Will stay.
แล้วก็วิ่งเล่นกันอยู่บนเกาะนะคะ ตรงนั้นเลย ลีเมอร์หางแหวนเอง ลีเมอร์หางแหวน
มีมือ
โอเคค่ะ ใช่ นี่ลีเมอร์หางแหวนเห็นไหมลูก
โอ้ยมีกิ้งก่าด้วย
มีกิ้งก่าตัวใหญ่ด้วยนะคะ ตรงนั้นเลย อีกัวน่าหรือเปล่านะกำลังเดินไปหาลีเมอร์แล้ว แอบอยู่ แล้วก็ได้เจอม้าลายด้วยนะคะ ตรงนี้ มุมนี้ก็เป็นมุมที่เราเคยถ่ายคลิปกันครั้งที่แล้วนะคะ แต่วันนี้ฮิปโปกำลังอาบน้ำอยู่ <laughs> ไปไปสล็อตเองนะคะ เรากลับมาอีกรอบนึงมันออกมาพอดีเลย สล็อต สล็อตจ้ะสล็อต นี่นะคะ สล็อตอยู่ข้างหลังพวกเราเลย นี่ นี่ และตอนนี้ก็เป็นรอบเลี้ยงอาหารคาปิบาร่านะคะ เต็มเลยนะคะ มากินอาหารกัน ตรงนี้ก็คืองูอนาคอนดาเขียวนะคะ เห็นแค่หัวของมันเหมือนตัวอึ่งอ่างเลยนะคะ แต่ตัวจริงๆยาวมาก ตัวใหญ่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เราก็เตรียมกลับกันแล้วนะคะ มามุมเดิมเลย นี่พ่อค่ะ นี่ ค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสนนะคะ หรือว่าบางแสนอควาเรียมนะคะ ที่นี่มีอะไรบ้าง ตามมาชมกันได้เลยค่ะ มีน้ำพุเต็มเลยนะคะ น้ำพุเต็มเลย ไปชมกันเลยค่ะ ก็จอดรถตรงหน้าอาคารสิรินธรนะคะ มีที่จอดรถเยอะอยู่นะคะด้านข้างนี้ก็มีน้ำพุอันใหญ่ด้วยนะคะ ที่น้องตั๋วอยากมาดู มีน้ำพุหลายอันเลยโหใหญ่มาก ลานน้ำพุข้างหน้า โหปลากระเบนด้วย ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสน ตรงนี้ก็อยู่ในมหาวิทยาลัยบูรพากันเลยนะคะ มีน้ำพุใหญ่มากเลยแล้วก็ข้างหน้าตกแต่งด้วยปลากระเบนค่ะ มีม้าน้ำตัวใหญ่ด้วย ไป หรือว่าจริงๆเราจะจอดรถข้างๆอาคารได้เลยนะคะ เพราะว่าที่จอดรถค่อนข้างเยอะเลย แต่วันนี้รถ อ่ามีคนมาเยอะหน่อยเราเลยไปจอดตรงหน้าอาคารสิรินธรนะคะ
ผมไม่รู้ยังไงว่ามันว่าง
ที่เราเข้าชมนะคะ มีลูกศรบอกเลยจะอยู่ข้างหน้าอาคารเลย มีดอกไม้ด้วย มีดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วมีอะไรอีกลูก <laughs> มีน้ำพุด้วย
อ๋อนี่มันมาจอดลานนี้
คนเยอะหน่อยนะคะ ตรงนี้มีน้ำพุอันใหญ่ด้วยตรงนี้ ตรงด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมี กระดูกของปลาวาฬบูด้านะคะ ใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลย อืม ตั๋วนะคะ อันนี้ก็เป็นตั๋วที่คุณพ่อซื้อมานะคะ ของบัตรผู้ใหญ่ก็จะเป็นใบละ แปดสิบ บาทนะคะ ส่วนน้องตั๋วก็คือเป็นเด็กเล็ก ไม่ชำระเงินนะคะ แล้วก็จะมีราคาเด็ก ที่โตกว่านี้นิดนึงก็คือจะใบละ สี่สิบ บาทนะคะ นี่แล้วเราก็จะมาดูปลานะคะ ปลาการ์ตูนตรงนี้เลย ปลาการ์ตูนค่ะ โอ้ มีกุ้งทะเล ที่มีหนวดยาวด้วยนะคะ มีปลาทะเลเต็มเลยนะคะ ตัวเล็กตัวน้อย มีกุ้งด้วยนะคะ
มีมีกุ้งเนี่ยกุ้ง
มีกุ้งด้วยตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลย กุ้งหนวดยาวมากเลย ก็มีปลาการ์ตูนสีดำด้วยนะคะ เราจะไปดูกันปลาการ์ตูนสีดำเป็นยังไง นี่ปลาการ์ตูนสีดำนี้เลย
แม่มาออก
ปลาการ์ตูนดำนะคะ ก็จะอาศัยอยู่รวมกับดอกไม้ทะเลนะคะ พึ่งพาอาศัยกันอยู่แบบนี้ อันนั้นไม่ใช่ปลาหมึกลูกเป็นดอกไม้ทะเล ดอกไม้ทะเลโบกสะบัด พัดย้วยก็จะมีปลาการ์ตูนไปอาศัยอยู่รวมด้วยนะคะ มีทั้งสีดำกับสีเหมือนปลานีโม่เลยนะคะ แบบนี้น่ารักมาก ส่วนตัวข้างบนก็จะเป็นสีผสมนะคะ สีเหลืองกับสีดำสีขาว ส่วนโซนตรงนี้ก็เป็นโซนแมงกะพรุนไฟมาเลเซียนะคะ ถ้าโดนน่าจะแสบหน้าหน้าดูเลยนะคะ อันนี้มันก็จะว่ายน้ำแบบกระดึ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 บนะคะ แล้วก็จะมีการส่อง ในกล้องจุลทรรศน์มีสาธิตแมงกะพรุนภายใต้กล้องจุลทรรศน์มาดูด้วยนะคะ เป็นตัวอ่อนแมงกะพรุนกำลังกินอาหาร ก็มีให้เราส่องดูด้วยนะคะ โซนนี้ก็เหมือนเป็น
แมงกะพรุนอยู่ที่ไหน
สบายดีหรือเปล่า
ดีหรือเปล่า
ตรงนี้ก็เหมือนเป็นอาณาจักรแมงกะพรุนเลยค่ะ อยู่นี่ไง อยู่นี่ไงสบายดีหรือเปล่า ตรงนี้เหมือนเป็นอาณาจักรแมงกะพรุนเลยนะคะ นี่คือพ่อต่างเองนะคะ
<laughs> เพราะแต่โคตรชอบ
ไป ตรงนี้คือสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นแมงกะพรุนชนิดต่างๆนะคะ นี่ก็เป็น อ่า แมงกะพรุนอะไรเอ่ย แมงกะพรุนไฟอามาคุสะ แมงกะพรุนไฟอามาคุสะนะคะ ค่อยๆขยับตัวช้าๆ แต่ถ้าโดนน่าจะแสบเหมือนกันนะคะ
นี่มาโซนแมงกะพรุนนี่หว่า
ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นแมงกะพรุน อ่า พระจันทร์หรือแมงกะพรุนวงเดือนนะคะ พอมาส่องกับไฟก็คือเป็นแสงสะท้อนวับวามเลยนะคะ น้องตั๋วชอบมากเลย แมงกะพรุน แมงกะพรุนอยู่ที่ไหน
เออดู
สวยอลังการมากเลยนะคะ ตรงนี้ ตู้นี้พ่อต่างก็ชอบมากเลยนะคะ เป็นแมงกะพรุนตัวใหญ่ เลย นี่
โอ
โอ้โห
้
นี่ ขยับไปขยับมามีตัวใหญ่ด้วยเห็นไหมคะ ตัวนั้นเลย นี่ตัวนี้เลย ขยับไปขยับมาเหมือนเห็ดน้อยเลย แต่ตัวใหญ่ นี่ โอเคปะ
โอเคปะ
ตรงนี้ก็จะเป็นปลาที่เหมือนทำปากจู
ปลานกแก้ว
ปลานกแก้ว ก็สำคัญมากในระบบนิเวศเลยนะคะ ปลาเหล่านี้ วันนี้คนก็เยอะหน่อยดูปากสิลูกปากสิลูกปากเหมือนนกแก้วเลย จ๊ะเอ๋มันมาทักทายพวกเราแล้ว
จุ๊บปะจุ๊บปะจุ๊บ
มีจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ตรงนี้ก็เหมือนมีปะการังสงบแล้วก็มีปลามาทักทายน้องตั๋วอีกแล้วนะคะ ตัวนี้
มาทักทายน้องตัวใหญ่เลยลูก
อุ้ยมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กนะคะ ปากก็เหมือน โซนต่อมานะคะ ก็คือโซนปลาเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ
นี่คือปลาอะไร
นี่คือปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย ปลานวลจันทร์ทะเลเองนะคะ อันนี้
นี่ไง
ปลานวลจันทร์ทะเลเองนะคะ
ปลานวลจันทร์
ค่อยๆว่ายน้ำเป็นปลาเศรษฐกิจไทย ในนี้ก็มีปลาขย่างกง ปลาเห็ดโคน แล้วก็ปลาใบปอนะคะ
ปลามีหนวด
นี่ปลามีหนวดเหมือนปลาดุกเลย โอ้ยว่ายเร็วมากเลยนะคะ ถ่ายคลิปไม่ทันเลย อันนี้ก็เป็นปลากระพงหางเหลืองนะคะ นี่ โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ น้องตั๋วก็กำลังดูพื้นอยู่นะคะ มีลายปลาด้วย ชอบมาก
ชอบตรงนี้
วันนี้เด็กๆก็ชอบจริงๆนะคะ มายืนกันเต็มเลย
อุ้ยแมงกะพรุน
มีฉายแมงกะพรุนด้วย แล้วก็มี นี่เต็มเลย ตัวใหญ่มาก เป็นโซนที่เด็กๆมาดูกัน
นี่ตัวอะไรอ่ะ
โห โซนนี้เด็กๆก็ชอบมากเลยนะคะ ไม่ยอมไปสักทีนึง
ไปไวไปไวไปไวนะ เนาะ
ก็มีตรงโซนอุโมงค์น้ำด้วยนะคะ มีปลาไหลด้วย ปลาไหลนี่ นี่ก็เป็นโซนชมตู้ปลาใหญ่
โอ้ยฟังหน่อย
ตรงนี้ก็เป็นโซนชมตู้ปลาใหญ่นะคะ ชมปลาตัวใหญ่ๆเพลินๆเลย ตัวก็ชอบมากเลยนะคะ ได้มาถ่ายรูปเต็มเลยค่ะ แล้วก็มีปลาแบบสตันอยู่สามตัวส่วนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะว่ายเร็วเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางสู่โซนใหม่ ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสนนะคะ มีอลังการมากเลยแทนแทนแทน น่ารักมากเลยนะคะ โซน โลกใต้ทะเล บาย มีปลากระเบนด้วยนะคะ มีปลากระเบนด้วย มีทะเลด้วย นู่น นี่ ตรงนี้ เสือพ่นน้ำ และมีไม้กงกลาง เป็นจำลองระบบนิเวศป่าชายเลนเลยนะคะ ตรงนี้คือเสือพ่นน้ำ แล้วก็มีไม้กงกลางด้วยนะคะ ระบบนิเวศป่าชายเลน ในอนาคตก็อาจจะมีการแสดงเกี่ยวกับการสูญพันธุ์หรือว่าการสิ้นสุดของการมีชีวิตนะคะ ก็จะทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพลดลง พวกเราจะมารอชมอีกนะคะ สนุกเลยนะคะวันนี้คลิปแม่กับน้องตั๋วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กิจกรรมหน้าพวกเราจะไปทำอะไรกันโปรดติดตามชมตอนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ